ครับก็กราบสวัสดีทุกท่านครับผมแท่งชัยภูมิบารมีหลวงปู่ผางนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีดูนะครับพระกิ่งนะครับพระกริ่งล้มลุกหลวงพ่อผางจิตตคุตโต นะครับปีพศสองพันห้าร้อยสิบสามนะครับ หรือเรียกว่ากิ่งพุทธชัยศรีมานะครับ แต่ว่าเรียกกันว่าพระกริ่งล้มลุกนะครับวัดใหม่บ้านดอนปีพศสองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับผมก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่อง YouTube แท่งชัยภูมิบารมีหลวงปู่ผางครับผมก็จะมาเริ่มเลยนะครับพระกิ่งรุ่นนี้นะครับสร้างปีพศสองพันห้าร้อยสิบสามนะครับจำนวนการสร้าง สองพันห้าร้อยสิบสาม องค์นะครับเท่ากับพศ นะครับ เป็นกิ่งที่หายากนะครับเป็นกิ่งที่หายากเลยเขาบอกว่าท่านใดมีพระกิ่งล้มลุกห้อยบูชานะครับ จากชีวิตร้ายๆนะครับจะกลับกลายเป็นดีหรือว่าเหมือนชื่อกิ่งล้มลุกครับล้มแล้วลุกครับยิ่งถ้ายิ่งดีชีวิตก็จะยิ่งดีขึ้นไปนะครับพระกิ่งรุ่นนี้นะครับ <coughs> นะครับ พระครูวิจิตรนะครับพระครูวิจิตรนะครับหรือว่า อ่า หลวงพ่ออื่นนะครับขออนุญาตจัดสร้างเป็นกรณีพิเศษนะครับสำหรับวัดใหม่บ้านดอนอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะเมตตาร่วมปลุกเสกมากมายนะครับ ทั้งนะครับหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับวัดบ้านไร่ หลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งจังหวัดอยุธยานะครับหลวงปู่ผางกิตติคุตโตนะครับร่วมปลุกเสกนะครับพี่น้อง สุดยอดนะครับรุ่นนี้เป็น เนื้อทองผสมนะครับเป็นเนื้อทองผสมรมดำนะครับเขาเรียกทองผสมนะทองผสมรมดำนะครับดูเม็ดพระคำนะครับด้านหน้าเม็ดพระคำนะครับจะติดชัดนะครับเม็ดพระคำหน้าตานะครับดูปากดูจมูกนะครับ อริยบทจะเป็นพระพระกิ่งจะอาจจะหลับตานะครับดู นะครับด้านหน้า <coughs> ล่ำนะครับหล่อล่ำนะครับหล่อล่ำนะครับ จะมีผอมก็มีนะรุ่นนี้มีเก๊นะ ต้องดูครับอันนี้ล่ำล่ำนะครับ ล่ำล่ำนะครับนะครับดูนะครับด้านข้างจะมีรอยตะไบแต่งนะครับมีรอยตะไบแต่งนะครับนี่ครับ ตรงตรงข้างนี่ครับตรงก้นนี้จะเขียนนะครับ วัดใหม่บ้านดอนนะครับวัดใหม่บ้านดอน วัดใหม่บ้านดอน นะครับ เม็ดพระศกนะครับเม็ดพระศกจะชัดนะครับเม็ดพระศกจะชัดจะมีอยู่นะครับแถวที่สองเนี่ยกับแถวที่สามนะครับนับจากด้านล่างเม็ดที่สามเนี่ยจะติดกันนะครับต้องเป็นแบบนี้นะจะเป็นเม็ดแบบนี้จะติดกันนะครับเห็นไหมครับจะติดกัน นะครับดูครับ หล่อล่ำนะครับ ดูแขนนะครับ ดูแขน นะครับ เรียกอีกชื่อหนึ่งครับเขาเรียกว่ากิ่งพุทธชัยศรีมานะครับ หรือว่าพระกิ่งล้มลุกนะครับ อันนี้ล้อพิมพ์อ่าเจ้าคุณวัดสามปื้มนะครับ รุ่นนี้นะ สุดยอดที่ปลุกเสกอุดกิ่งนะครับ กิ่งดังกังวานนะครับ กิ่งดังกังวานหายาก สร้างน้อย สองพันห้าร้อยสิบสาม องค์ เท่านั้นนะพี่น้อง นะครับ เท่านั้นนะ องค์นี้สวยเดิมๆครับ พระสวยระดับประกวดเลยพี่น้องดูครับ ก็ฝากติดตามครับผมแท่งชัยภูมิบารมีหลวงปู่ผางนะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีดูนะครับ พระหลวงปู่ผางแต่ละรุ่นนะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ